สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vine O Grow นะครับ ก็ในช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับผม Vine O Grow ได้มีโอกาส ไปหาต้นไม้มาปลูกเพื่อประดับสวนนะครับ ต้นนี้เนี่ยก็เลือกอยู่นานนะครับว่าจะเอาอะไรดีสุดท้ายก็มาลงเอยที่เจ้าต้น แก้วเจ้าจอมนะครับผม สำหรับต้นแก้วเจ้าจอมต้นนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณหลักร้อยกว่าบาทครับผมกระถางเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมไปดูที่ร้านก็เป็นต้นใหญ่ ราคาไม่ไหวครับ ก็เลยได้ต้นเล็กๆมาแทนนะครับผม ยิ่งต้นใหญ่ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบุคคลนะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับต้นแก้วเจ้าจอมกันดีกว่าครับว่าเขา มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ สำหรับต้นแก้วเจ้าจอมนะครับผมมีต้นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้นะครับ เขาไม่ได้มี ต้นกำเนิดอยู่ในบ้านเรานะครับผม สำหรับประเทศไทยนะครับผมนำมาปลูกโดยรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งนำมาจากอินโดนีเซียครับผม ต้นแก้วเจ้าจอมนะครับผมก็จะเป็นไม้ที่พุ่มสวยนะครับผมเป็นไม้ยืนต้นที่พุ่มสวยมากผมก็เลย เลือกที่จะนำมาเป็นต้นประธานในสวนนะครับ เขาให้ร่มเงาดีนะครับ แล้วก็เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับผม สำหรับชนิด ของแก้วเจ้าจอมเขาก็มีชนิดสี่ใบ ชนิดหกใบนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นชนิด ผสมนะครับ ผมจะเป็นชนิด หกใบกับสี่ใบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาดูยังไงนะครับผม นี่ครับเรามาดูครับสำหรับ ของผมที่ว่าเป็นหกต่อสี่ใบนะครับผมก็คือ ฝั่งหนึ่งเขาจะมีหกใบเห็นไหมครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมีสี่ใบนะครับผม เขาเป็นพันธุ์ผสม ระหว่างสายพันธุ์สี่ใบกับ สายพันธุ์หกใบนะครับ เป็นการนำเอาข้อดีของสายพันธุ์หกใบและสายพันธุ์สี่ใบมารวมกันนะครับผมจะทำให้ได้ต้นไม้ที่ โตไวแล้วก็มีดอกบ่อยนะครับสำหรับสายพันธุ์ผสมหกกับสี่ใบนี้นะครับผม พามาดูส่วนผสมดินของผมนะครับที่ใช้ในการปลูกต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ ผมก็จะใช้เป็น ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะครับ ผสมใบกัมปูหนึ่งส่วน แล้วก็ผสมดินปลูกต้นไม้อีกหนึ่งส่วนนะครับ อย่างละเท่ากันครับ ก็ลอง กะกะเอาดูนะครับผมสูตรนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ผมว่า อินทรีย์วัตถุเยอะดีครับ หรือว่าท่านใดมีส่วนผสมดิน แล้วก็ปลูกแก้วเจ้าจอมเหมือนกันนะครับ ก็นำมาแชร์กันได้นะครับ ผมเป็นความรู้ให้กันนะครับ นี่ครับผมหลังจากที่ทำการผสมส่วนผสมต่างๆเรียบร้อยแล้วหน้าตาของดินของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมได้เตรียมหลุมปลูกไว้แล้วนะครับ ก็ขุดกว้างจากกระถางที่เราจะปลูกเนี่ย ประมาณ สองเท่านะครับ สองสาม เท่านะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็นำดินที่เราผสมนะครับ ใส่ลงไปรองก้นหลุมก่อนนะครับผม นี่ครับรองไปให้ ให้พอดีนะครับ คือกะกะดูนะครับว่าเวลาเราใส่ต้นแก้วเจ้าจอมลงไปปลูกแล้วเนี่ย เอ่อ เขาจะไม่ อยู่ต่ำกว่าดินเกินไปนะครับผม โอเคครับผม รองก้นหลุมได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาปลูกกันครับ แก้วเจ้าจอม ตอนเอาออกจากกระถางนะครับ ผมก็ระมัดระวังนะครับ ไม่ให้ตุ้มดินเดิมที่มาจากกระถางเนี่ยมันหลุดออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว รากเขาจะเสียหายนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับว่าหลุมที่ผมขุดเนี่ยใหญ่กว่า กระถางที่จะลงปลูกเนี่ยก็ประมาณ สองสาม เท่านะครับผม ต่อไปเราก็เอาดินมาถมปิดรอบๆนะครับ ให้เรียบร้อยครับผม อยากจะรู้ครับผมว่าพี่ๆที่ปลูกแก้วเจ้าจอมเนี่ยทำไมถึงเลือกปลูกแก้วเจ้าจอมกันนะครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่า ต้นที่บ้านของแต่ละท่านเนี่ยมีดอกเร็วหรืออะไรยังไงนะครับ ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าของพี่ๆเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผมหน้าตาของ แก้วเจ้าจอมที่บ้านนะครับ ที่ปลูกเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์หรือมีความสุขในการดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ